พี่น้อง ทอดไข่กินข้าว เฮ็ดง่ายกินง่ายเฮ็ดง่ายๆแต่ว่าแซ่บอีหลีสูตรนี่ อัน มีไข่สองหน่วย แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปนิดนึงเขาเอิ้นว่าเบกกิ้งโซดา เดี๋ยวเฮ็ดให้ อันนี้ เบกกิ้งโซดาผงเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปประมาณ ปลายปลายช้อนปลายช้อน นิดเดียวพอ นะเบกกิ้งโซดาแนวนี้ค่ะ ซื้อติดบ้านไว้ ซองหนึ่งบ่กี่บาท มันเฮ็ดให้ อัน กรอบ หอม นะคะ ตีไข่กัน ใส่ อัน รสดีก็ได้ อันบ่มีอยู่นี่บ่มีรสดี ก็ใส่ น้ำปลา พอดีน้ำปลาก็เบิดใส่อันนี้ค่ะ ซีอิ๊ว ซีอิ๊ว ใส่ซีอิ๊วให้มัน กลมกล่อมจักหน่อย แล้วก็ตีให้มันแตกๆค่ะ เวลาทอดเด้อพี่น้องเด้อใส่น้ำมันหมูทอดน้ำมันหมูได้นี่ อันนี้น้ำมันหมู อยู่ในหม้อ เขาใส่พร้อมกันไปโลดกับน้ำมันหมูนี่ สูตรเป็ดสูตรจั่งซี้แซ่บเด้อ นี่ใส่หลายๆแล้วก็อย่าฟ้าวติดแก๊ส ใส่หลายๆแล้วก็ตีไข่มันแตกๆค่ะ อืม ตีไข่มันแตกๆแซ่บๆได้ทอดแค่นี้เนี่ย เอาเทลงไปโลด อืมเทลงไปใส่น้ำมันหมูนี่ มันสิกรอบ นี่มันสิกรอบแซ่บแซ่บมักไผมักมันเนาะแต่ว่าแนวนี้คือหากินยากและกินง่ายๆนี่ตีมันตีมันพร้อมกับน้ำมันหมูในนี่เลยค่ะ ลดน้ำหนักได้เพราะว่า อัน คือตัวเองเฮ็ดมากินมาบ่ได้อ้วนได้กินแนวนี้แล้วก็เปิดแก๊สเปิดแก๊ส ใส่อันนี้ลงไปแล้วก็เปิดแก๊ส กินง่ายๆ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเบิ่งมันสิฟูขึ้นมา กรอบแซ่บเฮ็ดให้ลูกกิน เฮ็ดง่ายๆในเรือนเรา นี่หากินยากยาก กินของง่ายๆกินให้แซ่บ อืม อืม นี่มันเดือดขึ้นมาแล้วค่ะ อย่าฟ้าวตอนที่ว่าเราเฮ็ดตอนแรกๆกัน อย่าฟ้าวติดแก๊ส อย่าฟ้าวเปิดไฟ ให้คนในหั้นโลดคนในน้ำมันหมู มันสิบ่อมน้ำมันเด้ อืม ตะหลิวท่า คนเห็นบ่ล่ะค่ะมันเดือดเดือดเดือดขึ้นมา น้ำมันใส่มันหลายๆลูก มันสิบ่อมน้ำมัน มันสิฟูขึ้นมา เห็นบ่ค่ะ ฟูขึ้นมา กรอบเด้อบัดนี้ กินนะ สองหน่วย มันบ่อมดอกน้ำมัน แต่เฮาย้านว่าน้ำมันทอดน้ำมันหลายๆย้านมันน้ำมันโอ อมเพิ่นว่าบ่แม่น อืม เห็นบ่ อืม เปิดแก๊สพร้อมกันกับเทไข่ลงไปแล้วก็คนไข่ในกระทะอีกเทื่อหนึ่ง กินกับข้าวตักข้าวมาบัดนี้ บัดนี้อุ่นข้าวเย็น อืม ข้าวในหม้อ อุ่นๆไปโลดกินข้าวเย็น ข้าวเราบ่ต้องกินหลายก็ได้ อืม พอดี ข้าวสี่ถ้วย สี่สี่บ่วง ทอดง่ายๆ อืม อืม ค่ะเห็นบ่ เฮ็ดให้เด็กน้อยกินเด็กน้อยก็มักได้แนวนี้ เดี๋ยวพี่น้องนะ เดี๋ยวอืม อืม ไข่สองหน่วยเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ฟูขึ้นมาอู้ยคุณ พี่น้องเอ้ย อืม อืมอุ้ยลอยอยู่ อืม อืมเดี๋ยวพี่น้อง ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันหมู หอม อืม อืม มาพี่น้องเอาขึ้นบัดนี้ปิดแก๊สก่อนจังเอาขึ้น อืมปิดแก๊สเลยเด้อ แก๊สข้างล่าง ปิดแล้ว ยกขึ้นบัดนี้อืมพี่น้อง นี่น้ำมันยังเก่า อ่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ กรอบ ใส่ในข้าว ใส่ในข้าว ไข่สองหน่วย เห็นบ่ไข่ น้ำมันบ่ได้หลายเด้อค่ะ กินกับ กินง่ายอยู่ง่าย ข้าวอยู่ข้างล่าง เห็นบ่ค่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ <coughs> ซอสจักหน่อย ซอสพริกเข้านี่ละนี่ ซอสมันนี่มื้อมื้อนี้มีซอสอันนี้ ซอส น้ำจิ้มสุกี้ ไปไปกินนำกันพี่น้อง กินนำกัน อ้าวมารีวิวให้เบิ่งก่อนแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ